ครับ สวัสดีครับ เพื่อนพี่โอมังกรทรนงและเพื่อนมิตรภาพไร้พรมแดนทุกท่านนะครับผม พี่โอในนามหัวหน้าทีมมังกรแห่งน้ำใจทีมนะครับ มีคลิปนำมาเสนออีกแล้วนะครับ คลิปที่เพื่อนๆจัดทำมาแล้วก็คลิปที่พี่โอทำเก็บไว้นะครับ เจ็ดแปด ปีนี้ก็เยอะนะครับ <coughs> เซฟเก็บไว้นะครับ เพื่อเก็บไว้ดูไว้ชมในยามแก่เฒ่าในยามที่เราอยากต้องการชมอยากต้องการคิดถึงเพื่อนนะครับ เพื่อนๆนี่เจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยครับ ชอบแข่งนกแข่งไก่ชอบไปเที่ยวไหนมีความสุขก็แบ่งปันมาให้นะครับ พี่โอพยายามเชื่อมต่อประสานมิตรภาพนะครับให้เพื่อนได้รู้จัก นะครับ สิ่งที่พี่โอทำเก็บคลิปเก็บภาพไว้เป็นตำนานนะครับยังไงก็เพื่อนๆสนใจก็ลองติดตามชมนะครับมันมีอะไรดีๆให้เพื่อนดูอีกเยอะนะครับชีวิตนี้เราต้องเดินทาง ค้นหามิตรภาพให้เจอนะครับ ค้นเจอแล้วมิตรภาพดีๆนั้นเก็บไว้นะครับ เพื่อนเยอะเป็นสิ่งที่ดีแต่มีเพื่อนดีๆมันดีกว่าเยอะนะครับ แบ่งปันน้ำใจกันนะครับ พี่โอขอบขอบคุณมากๆเพื่อนหัวใจทรนงทุกท่านที่แบ่งปันเก็บทำคลิปมาให้กันเสื้อมังกรแห่งน้ำใจทีมทุกตัวที่พี่โอทำให้นะ พี่โอทำให้ด้วยใจนะครับมอบให้คนมีน้ำใจที่จะคบหากัน ครับเลือกเพื่อนนะครับชีวิตเราก็เยอะมากแล้วนะครับคบคนที่เดินไปกับเรานะครับคบคนที่ว่าแบ่งปันน้ำใจให้เรา นะครับมิตรภาพไร้พรมแดนครับสวัสดีครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรามาสัมภาษณ์คุณโมสากายและคุณยาครับภรรยานะครับ คู่ แข่งนกนะครับ คู่บุญคู่บารมีนะครับ ตอนนี้มีออกอาหารออกวิตามินอะไรใหม่ไหม
อ่าตอนนี้เราเรามีมีวิตามินเสริมวิตามินหลังการแข่ง
ครับ ครับ
ก่อนแข่งของเรามีนะฮะครับผมแต่เราก็ต้องติดต่อมาหลังไมค์
หลังไมค์
ครับผม
ครับเบอร์โทรอะไรครับผม
อ่าเบอร์โทรศูนย์แปดหกสองศูนย์ห้าหนึ่งสามสี่ห้า
ครับผม
สามารถที่จะโทรมาสอบถาม
ครับ
วิธีใช้
ครับ
วิธีทำยังไงหลังการแข่ง
ครับนั่นแหละครับสำคัญนะครับ
ครับ
คุณต้องสนใจนะครับ หลังการแข่งคุณใช้งานเขาแล้วนะครับ เหมือนนักกีฬาหลังการแข่งคุณต้องดูแลใส่ใจเขา
ครับ
นะครับ ให้วิตามินช่วย นกมันจะได้ฟื้นฟูได้เร็ว
ใช่ ถูกต้องครับผม
ครับ
เราต้องดูแลฮะเพราะเป็นมันเป็น
เพราะผมยังงงนะครับ คุณโมดเดินสายเดินทางตลอดนกเดินทางทั่วทิศมันอยู่ได้ยังไงวะคนยังซุดเลยนะนกอยู่ได้นะเคล็ดลับ
มัน
ไปถามคุณโมดนะครับถามคุณยาได้นะครับ
ครับครับผม
ตัวนี้น้องๆนะครับ ให้ความสำคัญเขาก็มีชีวิตเหมือนเรานะครับเนาะเราเลี้ยงเขาให้ดีเขาก็แต่ตอบแทนบุญคุณเรา
ครับผม ครับผม
ครับ คุณโมดมีมียาน้ำยาตัวนี้มียาตัวอื่นมีอาหารไหม
อ่าอาหารได้มีหมดเลยครับ
ครับ อาหารเนาะอาหารก็ติดต่อได้
ครับมีทั้งการรักษาระบบภายในของนก
ครับ
ส่วนมากเราจะเน้นการรักษาระบบภายในของนก
อ่าใช่
เพื่อความสม
ครับ
นะฮะระบบคาร์โบลิซึมของนกอะไรอย่างเนี้ยครับ
ครับ
เรามีตัววิตามินหลายตัว
ครับใช้ให้เหมาะสมนะครับนกตัวเล็กกระจึงหนึ่งคุณอย่าโหมวิตามินตัวใส่ตัวนั้นตัวนี้ไปสิบยี่ห้อคุณตายครับนกมันก็มาร่างทนไม่ไหวนะครับเหมือนคนนะครับเนาะยังไงก็ศึกษาผู้รู้ดีกว่านะครับเขาผ่านอะไรมาเยอะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
นะครับขอบคุณทุกครั้งครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับผมครับครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับพี่
สวัสดีคุณโมดสาไกนะครับวันนี้ผมมังกรทนงมาสัมภาษณ์นะครับ
ครับ ครับผม
เกี่ยวกับกรงนกนะครับ
ครับ
ครับกรงนกสำหรับนกนับดอกในความคิดเห็นของคุณโมดเองนะครับเป็นความคิดเห็นที่เป็นวิทยาทานนะครับเนาะ
ครับผม
เรานะครับคิดเห็นของคุณโมดนี้อย่างไรที่จะเหมาะสมกับนกครับ
เอ่อลักษณะ ลักษณะของตัวนกนะฮะนกตัวไหนที่มันสเต็ปขามันวิ่งร้องกระโดดร้อง มันต้องใช้ใช้ทุกส่วนของของร่างกายมันฮะเพราะฉะนั้นเราจะไปบีบมันก็ไม่ได้ฮะพอเราไปบีบมันเยอะคงสิบเอ็ดซี่เก้าซี่ที่เขาบีบนกพวกนี้จะไม่ร้องแน่นอนนะเพราะมันขัดกับ
อืม ครับ
กับความรู้สึกของมัน
อืมครับ
แต่เรา เอ่อนก ยืนร้องม้วนหันซ้ายหันขวาร้องอะไรพวกนี้เราบังคับ ให้มันร้องได้ฮะเพราะว่าหนึ่งกองเล็กมันไม่ต้องกระโดดไปไหนเยอะแค่พลิกซ้ายพลิกขวาร้องไม่เสียโอกาสและจังหวะของนกแต่โดยเฉพาะนกตัวนี้เจ้าหลีถัง
อืมครับ ครับ ครับ ครับ
เขาเป็นนกที่มีสเต็ปขาที่จะต้องร้องร้องวิ่งร้องเพราะฉะนั้นไปบีบอย่างนั้นไม่ได้ครับพี่ครับผม
ครับ อืม สรุปแล้วคืออยู่ที่ตัวนกเนาะอยู่ที่เจ้าเจ้าของนี่จะจะอ่ามองนกออกหรือเปล่าว่านกชอบแบบไหนยังไง
ใช่ฮะ ครับ อ่าเจ้าของก็คงรู้อะแต่ว่าเจ้าของเขาก็พยายามนะ
ครับ
พยายามบีบพยายามทำศึกษา
ครับ
แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องกลับมาอย่างนี้ฮะ
อ๋อครับ
ครับผม
อย่างอย่างกรงที่คุณคุณโมดที่อ่าใส่นกตัวเนี้ยครับเป็นของช่างที่ไหนครับผม
อ่า พอดีกรงรุ่นนี้ อ่าน้องน้องเอ็กซ์เสกสรรเตาปูนฮะ
ครับ
เขาเป็นคนให้ผมมาฮะเสร็จแล้วผมก็ไม่รู้ว่าช่าง
โอ้สุดยอดเลยนะครับเนาะ อ๋อครับ
ช่างที่ไหนทำฮะ
ครับ
ครับผม
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับคุณโมดครับ